สวัสดีครับ ก็พบกันอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของระบบประหยัดน้ำมันเอื้อนออนทัวร์หรือท่อประหยัดน้ำมัน H1 Engine ก็โดยหลักการนะครับก็ที่คุยไว้คร่าวๆเมื่อคลิปที่แล้วก็คือเป็นการนำน้ำมาใช้ร่วมกับน้ำมัน โดยผ่านกระบวนการความร้อนจากท่อไอเสียนะครับ ก็ อุปกรณ์หลักๆ ก็จะมีตัวท่อที่เป็นหัวใจหลักนะครับ เมื่อก่อนผมก็เรียกว่า ท่อประหยัดน้ำมัน แต่ตอนหลังเนี่ยเพียงตัวท่ออย่างเดียวเนี่ย มันไม่สามารถควบคุมการทำงานของระบบได้ทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยพัฒนาอุปกรณ์หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ตัว เช็ค ระบบการทำงาน ตัว ปรับแรงดันน้ำกระป๋องเติมน้ำมอเตอร์จ่ายน้ำ แล้วก็ทุกวันนี้ก็มีพัฒนาตัว เร่ง ไอก๊าซให้เดินให้ทำงานเร็วขึ้นนะครับ ก็เพิ่มอุปกรณ์เข้าไปอีก 2-3 อย่าง อันนี้ก็ตอนหลังมาผมจึงใช้คำว่าระบบประหยัดน้ำมันเอื้อนออนทัวร์หรือ H1 Engine นะครับ เพราะว่า รวมแล้วมันเป็นระบบแล้วครับตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของท่ออย่างเดียว อันนี้ถามย้อนกลับไปว่าเอาน้ำมาใช้ร่วมกับน้ำมัน เครื่องยนต์ไม่พังเลย การนำน้ำมาใช้ร่วมโดยผ่านกระบวนการของเราเนี่ยครับไม่ทำให้เครื่องยนต์เสียหายนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีค่ายของรถค่ายดังก็คือ BMW นะครับ เคยเอาน้ำ ไปใช้ร่วมกับน้ำมันเลย น้ำจริงๆเลยนะครับ น้ำดิบๆเลยไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรเลย ฉีดเข้าไปในกระบอกสูบพร้อมกับน้ำมันเพื่อให้เกิดการจุดระเบิด ถ้าผมจำภาษาอังกฤษไม่ผิดเรียกว่า water injection นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ต้องอย่างดี เรียกว่าเป็นค่ายใหญ่เนี่ยใช้อุปกรณ์ที่มีหัวฉีดเป็นฝอยมีอุปกรณ์ที่ควบคุมแม่นยำนะครับ ก็ทำให้ได้อัตราประหยัด ประมาณ 12% นะครับ แล้วก็ เพิ่มอัตราเร่งทำให้อัตราเร่งดีขึ้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่า การที่เอาน้ำไปใช้ร่วมกับน้ำมันอย่างถูกวิธีเนี่ยไม่ทำให้เครื่องยนต์พัง แล้วหลังจากที่ผมทำมาประมาณ 10 ปีเนี่ยครับ ตอนแรกๆก็มีคนกังวลสงสัย มีคน พูดไว้หลายอย่างเยอะมากนะครับ แต่ตอนหลังก็มีนักวิชาการท่านเริ่มศึกษา แล้วก็ ออกมาพูดคุยให้ข้อมูลว่ากระบวนการหรือการนำไฮโดรเจนจากน้ำเนี่ยไปใช้ร่วมกับน้ำมันโดยวิธีอื่นนะครับ ที่ไม่ได้แยกด้วยไฟฟ้าไม่ได้แยกด้วยสารเคมีเนี่ยอย่างเช่นกระบวนการของผมเนี่ยก็สามารถทำให้ประหยัดน้ำมันได้ อยู่ที่ว่าวิธีการที่ทำนั้นต้องถูกต้องนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทำ ครับก็ทั้งหมดก็สรุปได้ว่า ระบบนี้ไม่ทำให้เครื่องยนต์เสียหาย แต่ในทางตรงกันข้ามกับทำให้เครื่องยนต์แรงขึ้น ประหยัด และก็สะอาด ขอบพระคุณมากครับ